ใส่กี่เม็ดมันจะเผ็ด เอาเผ็ดๆนะ ตำแตง
เอามองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อยอะไรอะไรนะกูครับส้มต
ตำแตงครับ ตำกินเองครับ กระเทียม2 เมล็ดพอ กระเทียม2 เมล็ด กุ้งแห้ง มะเขือเทศไม่ต้องใส่เยอะ มะเขือเทศ3 ชิ้นพอ ใส่อะไรอีก
ำเนี่ยเขาจะโคก
จะเผ็ดไหมเนี่ย มะนาวชิ้น เดี๋ยวให้มันเปรี้ยวๆ ชูรส ตาลปี๊บ น้ำตาลใส่แทนชูรสชูรสใส่นิดเดียวเอง โอเคปลาร้า2 ช้อนพอ 1 2แตง ลูกหนึ่ง2 ลูก น้ำปลากับชูรส โอเค โอ้น่าอร่อยจัง
โอ้ตำส้มตำ
ยอด มันจะแซ่บแน่ เดี๋ยวจะตักใส่จานก็ต้องชิมหรอก โอ้สุดยอดเลย สุดยอดโอ้
ลาบหมูถุงนึงยำปูถุงนึงนะแยก
โอเคครับ สุดยอดฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ